ทุกงานสร้างสรรค์ เริ่มขึ้นและจบลง ที่จุดเดียวกัน เริ่มจากความรู้สึกว่าใช่ ข้างในตัวเอง พิถีพิถันกับทุกรายละเอียด ยึดมั่นในความสมบูรณ์แบบ ลงมือทำและทำให้ดียิ่งขึ้น ห้ามหยุดนิ่ง ห้ามพอใจ จนกว่า ทุกคนจะหลงไหล และไว้วางใจ ใน passion ของผม
Epson, exceed your vision.